สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนู ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ มาเริ่มกันที่สถานะคนโสดกันก่อนเลยนะคะ ชาวธนู คนโสดสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ โอ้โห ใบแรกก็ขึ้นมาเลยนะคะ ว่ามีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ชาวธาตุดินนะคะ เด่นมากๆ มังกรพฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ แต่คนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ย เราจะรู้สึกหรือวางเขาในลักษณะของความเป็นมิตรนะคะ เป็นมิตรเป็นเพื่อนมากกว่าที่จะเป็นเชิงของการจีบกันหรือเป็นแฟนกันนั่นเองนะคะมีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะ รับปีใหม่เลยทีเดียว สำหรับใครที่ยัง move on ไม่ได้ในปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ถือว่าเป็นจังหวะดีๆนะคะ ที่คุณจะได้เดินหน้าต่อนั่นเองนะ ส่วนสถานการณ์ของคนคนนั้นที่เข้ามาดีกว่า เรื่องความรักของเขาเป็นยังไง Nine of Cups สามดาบนะคะ The Moon ดูเขาจะอกหักนะ อกหักจากคนที่ถูกใจ อกหักจากคนที่เขารู้สึกว่าเขาชอบนะคะ เขามีคนในใจอยู่แล้ว คนคนนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้ไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งใน เอ่อ ในส่วนของความคิดความรู้สึกนะคะ ตรงนี้คือ เอ่อ สถานการณ์ของเขาเนี่ย นอกจากการรู้สึกว่ารักหรือชอบใครเป็นพิเศษแล้วเนี่ย เหมือนเขาจะผิดหวังจากคนคนนั้นนะคะ ที่เขาเข้าไปจีบนะคะ มองว่าเหมือนตัวเขาน่ะคนหลายๆคนอาจจะมองว่าเขาเป็นคนที่น่าจะมีตัวเลือกเยอะนะ แต่จริงๆแล้วอะ จริงๆแล้วเขามีแค่คนเนี้ยที่อยู่ในใจเขาแค่คนเดียวนะคะ ภายนอกเขาดูเหมือนคนเจ้าชู้นะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่หรอกนะคะ เจ็บมาเยอะเหมือนกัน เจ็บเพราะความคิดของคนอื่นนะคะ และคนคนนี้เนี่ยเขาชอบเราจริงๆหรือเปล่าที่เขาเข้ามาแล้วเราวางเขาในลักษณะของคำว่าเพื่อนนะคะ โอเค Page of Pentacles Death นะคะ Strength Queen of Swords นะคะ เจ็ดดาบเขาแอบชอบคุณนะ แอบรักแอบชอบรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ น่าจะเป็นคุณแหละ ที่เป็นสองถ้วยของเขา นะคะ เขาอยากจะตัดใจจากคุณนะคะ หรือเขารู้สึกว่าโอเค เขารู้แหละว่าคุณไม่ได้คิดกับเขาในทางเดียวกันกับที่เขาคิดหรือรู้สึกกับคุณนะคะ ทีนี้ลึกๆในใจของคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา Wheel of Fortune คุณมองว่าคุณอยากจะใช้เวลาไปก่อนนะอยากจะดูไปก่อน รู้จักกันไปก่อน ตอนนี้ move on ก็จริง แต่ขอ move on ในลักษณะของความเป็นเพื่อนไปก่อนดีกว่านะคะ แต่ในอนาคตเนี่ย คุณมองว่า ถ้ามันจะดีจริงๆ ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเป็นเพื่อนกันไปตลอดนะคะ ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาได้นะ คุณก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง แล้วก็ไม่ได้ปิดกั้น ความเป็นเขาด้วย แต่คุณรู้สึกว่าให้มันอยู่ในลักษณะของ safe zone ก่อนดีกว่านะคะ โอเค ต่อไปสิ่งที่อยู่ในใจของเขานะ สี่ดาบ เขาจะดูนิ่งเงียบไปบ้าง หรืออาจจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆ แต่ข้างในลึกๆอ่ะ เขาอาจจะจำเป็นจะต้องนิ่งเพื่อตัดใจจากเราเนี่ย เพราะเขาคิดไปแล้วว่าคุณน่าจะไม่ได้ชอบเขาแบบนั้นนะคะ แต่ทุกครั้งที่ได้คุยเนี่ย เขารู้สึกว่า เขาสบายใจนะคะ เขามีความสุข เขารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ได้เติมเต็มนะคะ สิ่งที่มันว่าง สิ่งที่มัน ขาดหายไปนะ เป็นจิ๊กซอว์สำหรับเขานะคะ ต่อไปบทสรุปนะ สองไม้เท้านะคะ อาจจะรู้จักกันผ่านโลกออนไลน์นะคะ มีคนมาชอบมาตกหลุมรักคุณ นะคะ เจ็ดถ้วย อาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะในช่วงนี้ คุณเปิดใจก็จริงแต่ยังไม่กล้านะคะ ยังกล้ากล้ากลัวกลัวในเรื่องราวของความรักอยู่นะ ชาวธาตุดินเด่นมากนะคะ ดินคือเด่นที่สุด เซียมซีนะคะ ลองคุย ก็ลองคุยกันไปก่อน อย่าเพิ่งปิดโอกาสตัวเอง ขอโทษที่ไม่สามารถเชื่อใจ อาจจะเจ็บมาเยอะนะคะ เป็นห่วงเสมอ Soulmate โห Children Pay attention to the red flags มองเลยว่าคนคนนี้เนี่ย นะคะ เขาจะมีจุดเด่นบางอย่าง คือถ้ามีเข้ามามากกว่าหนึ่งคน คนคนคนนี้จะมีจุดเด่นหรือลักษณะเด่นบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่า โอเค สิ่งที่ไพ่บอกมาทั้งหมดเนี่ย น่าจะเป็นคนคนนี้แหละ มีสัญญาณของโซเมท มีสัญญาณของเนื้อคู่ของคุณด้วยนะคะ โอเค คนโสดเนาะ ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักของคนมีคู่จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างตัวคุณและก็คนรักของคุณ ไพ่ในฝั่งคุณนะคะ สองไม้เท้า Page of Pentacles นะคะ สิบเหรียญ บางคนในที่นี้เป็นความรักทางไกล แต่กำลังมีแพลนนะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยกัน เช่น ย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะ พบปะครอบครัวของกันและกัน หรือถึงขั้นในการจัดงานแต่งงาน หรือเป็นการแต่งงานใน เขาเรียกอะไรนะ แบบ แบบที่คนที่แบบเฉพาะเครือญาติ หรือว่าในครอบครัวที่รู้กัน ธาตุดินเด่นอีกแล้วนะคะ หรือชาวธาตุดินเนี่ย ค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ มังกรพฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ หรือบางคนที่อยู่ไกลกันก็มีโอกาสจะได้มาอยู่ใกล้ๆกันนั่นเองนะ ฝั่งคนรักของคุณนะคะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไงบ้าง โห เก้าไม้เท้านะคะ ติดอุปสรรคบางอย่าง เนี่ย อุปสรรคหลายๆอย่างเลย ไม่ใช่บางอย่างแหละ หลายอย่างเลยนะคะ แต่เขาก็วิงวอนว่าหลายๆอย่างก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ หกถ้วย ดูเขา ดูเขาแคร์เราอะ ดูหลายๆอย่างมัน ถือว่าเป็นจุดดีเลยนะคะ ช่วงดีๆสำหรับคนมีคู่ชาวธนูนะคะ อุปสรรคบ้างนิดหน่อย แต่สุดท้ายแล้วมันเลิศ ก็คือมองไปที่ปลายทางดีกว่านะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้างนะ อืม เขากลัวนะคะ ว่าอุปสรรคเรื่อง เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บการเดินทางต่างๆก็แล้วแต่มันกลัว เอ่อ มันเป็นอะไรที่เขากลัวว่า จะทำให้คุณถอดใจไปก่อนหรือเปล่านะคะ เขาคิดเยอะแยะมากมาย หรือเขามีแพลนเยอะแยะมากมายเลย ที่อยากจะทำร่วมกันกับคุณนะคะ เขากลัวว่าระยะทางต่างๆเนี่ย หรือการเลื่อนแพลนออกไปเนี่ยนะคะ จะทำให้คุณแบบว่า เอ่อ มีคนอื่นเข้ามาคุยไหม แล้วคุณจะเปิดใจไหม นู่นนั่นนี่ ค่อนข้างจะคิดเยอะนะคะ มีความหึงความหวงอยู่พอประมาณ ฝั่งคุณละเป็นยังไง เก้าเหรียญ Temperance นะคะ Queen of Swords The Moon อืม คุณรู้สึกว่าถ้าใครที่มีแพลนจะมาเจอกัน จะได้เจอไหม ได้เจอนะคะ แต่แพลนอาจจะเลื่อนนะคะ ด้วยอุปสรรคในฝั่งของเขานะคะ คุณก็พอจะเข้าใจได้นะ แต่มันก็แอบน้อยใจไม่ได้นะคะ มันก็แอบน้อยใจอยู่เหมือนกัน น้อยใจเซ็งว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ เมื่อไหร่จะแฮปปี้แบบสุขสันต์หรรษากันสักทีนั่นนู่นนี่นะคะ แต่มองแล้วมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอก ถ้าเทียบกับราศีอื่นๆนะคะ ก็ถือว่าไพ่ออกมาค่อนข้างดีนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขา อืม มีคนเข้ามานะ มีคนเข้ามาชอบเขา แต่เขาไม่ได้สนใจ มาชอบมาจีบ อยากจะทำความรู้จักนั่นนี่นะคะ แต่เขาเลือกที่จะปฏิเสธนั่นเองนะ ต่อไปนะคะ บทสรุป อืม โอเค King of Wands Chariot การเดินทางอาจจะต้องเลื่อนนะคะ ใครมีแผนรอไปก่อนนะคะ จะมีสิ่งที่เรียกว่าอุปสรรคนี่แหละทำให้ต่างคนต่างก็น้อย ต่างคนต่างก็น้อยใจนะคะ แค่ความเหงา ขอโทษที่ไม่สามารถเชื่อใจ คือเขาคิดว่าโอเคมีคนเข้ามาฝั่งของเขาอะ แต่เขาอะเลือกที่จะไม่ไปต่อ ไม่ ไม่ตอบสนองอะไรกับคนใหม่คนนั้น แต่เขากลัวว่าฝั่งคุณน่ะ คุณจะทำแบบเขาไหมอะไรเงี้ยนะคะ Express your love, release your ex, safe for you to love ถึงแม้ว่าแผนหลายๆอย่างอาจจะถูกเลื่อนไปนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยอยู่ ยังไม่ถึงขั้นน่ากลัวอันตรายหรือต้องระวังหรืออะไรขนาดนั้นนะคะ เคลียร์พลังงาน ลบๆออกในช่วงนี้นะคะ โฟกัสแค่ปลายทางของเราก็พอว่าทุกๆอย่างมันยังคงเป็นเหมือนเดิมอย่างที่เราคิดไว้นั่นแหละนะ โอเค เอ่อ สถานการณ์ความรักคนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างตัวคุณและคนคุยนะคะ ฝั่งของคุณ Hermit นะคะ สิบดาบ เจอเรื่องราวที่รับไม่ค่อยได้ละนะคะ หรือคนคุยของเราเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกชอกช้ำใจเศร้าใจเสียใจนะคะ เรื่องราวที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเข้าถึงเขา แต่เราเข้าไม่ถึงนะคะ เราพยายามจะเข้าหา แต่เขาก็กระโดดหนีออกไป หรือกระโดดห่างออกมานะคะ อืม ช่วงนี้ แต่มองว่าไอ้ความเจ็บตรงเนี้ย หรือความเสียใจของสิบดาบเนี่ยค่ะ เราจะเปลี่ยนโมเมนต์นี้พยายามทำตัวให้มีความสุขอยู่กับเพื่อน อยู่กับคนที่เราสบายใจ หลายๆอย่าง คือมองว่าน่าจะเป็นสังคมหรือเพื่อนฝูง ใช้เวลากับตรงเนี้ยมากกว่าคนคุยนะคะ ฝั่งเขาเอ่อฝั่งคนคุยโห The Star นะคะ โอ้โหกำลังคุยอยู่กับใครสักคนหนึ่ง และก็ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กับเรานะคะ ขออนุญาต เลื่อน อืม ไม่ค่อยจะมีเวลาไม่ค่อยสนใจเพิกเฉยนะคะ อาจจะต่อต้านด้วยในบางคนนะคะ ยังคงเช็คเรตติ้งอย่างต่อเนื่อง โอไมครอนก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะคะ อืม ไม่ได้แคร์สื่อเท่าไหร่เลยสำหรับเขาคนนี้นะคะ ไม่มีแผ่ว โอเค แล้วความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง Queen of Cup เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนเป็นเพื่อน มากกว่า นะคะ ฟีลจากคนคุยเนี่ยลดลงมาเหลือเป็นแบบว่าเป็นมิตรเป็นเพื่อนที่แบบคุยกันได้ ไม่ได้รู้สึกชอบพอเหมือนกับเมื่อก่อนนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างชัดว่าเป็นคนคุยที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนอยู่ไกลกัน หรือเป็นคนที่อยู่ในต่างประเทศก็ได้นะคะ โอเค ฝั่งของคุณรู้สึกยังไง Tower มันช็อกนิดหน่อย มันช็อกนิดนึงนะคะ มันไม่ทันตั้งตัวในเรื่องของความรู้สึกกับสถานการณ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้น คุณจะต้อง มันทำเป็นเป็นอะไรที่แบบบีบบังคับให้คุณเนี่ยจะต้อง move on หรือถอยออกมานะคะ แบบที่เราเองก็ไม่ได้อยากเลือกหรอก แต่ก็ไม่มีทางเลือกอะ มันก็ไม่มีทางเลือกหรือตัวเลือกไหนที่เราจะเลือกได้ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมอ่ะ อืม นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกแฮงแมน เขาไม่อยากยื้อต่อไป นะคะ เขาไม่อยากยื้อ เขาทำอะไรไม่ได้ ถามว่าเขาคิดเรื่องของคุณไหม เขาก็คิด เขาก็เสียใจนะ แต่เขามองว่า คือตอนนี้เขาเจอกับคนที่เขาถูกใจแล้ว แล้วเขาอยากจะไปต่อกับคนคนนั้นแค่นั้นเองนะคะ แค่นี้คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ ฟังดูอาจจะเจ็บนะ แต่บางที บางทีถ้ามันเป็นการตัดจบโดยไม่เสียเวลากันและกันให้เร็วที่สุด มันก็น่าจะเป็นอะไรที่ อย่างน้อยไม่ยืดเยื้อนะคะ ไม่ยืดเยื้อความเจ็บปวดในฝั่งเรานั่นเอง บทสรุปห้าไม้เท้าจะมีเกณฑ์การทะเลาะหรือปากเสียงกันนะคะ นำพาไปสู่จุดที่จะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะคะ และการถอยออกมา อีกคนหนึ่งก็กำลังจะไปคอมมิตเมนต์กับ คนของเขานะคะ กลับมาได้ไหม จริงๆก็ไม่ได้อยากไปดีไม่พอ ผิดไปแล้วนะคะ ไพ่ความรักนะ This could be the one Let go of control issue express your love ความรักที่คุณมีให้กับเขา ถามว่าเขาเห็นค่าไหม เขาเห็นนะคะ เขาเห็นค่านั้น คือเขาก็รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขามากแค่ไหน และคุณรู้สึกว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเรา มันไม่น่าจะเกิดเรื่องนี้ขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สถานการณ์บางอย่าง ตรงเนี้ย เราไม่สามารถไปควบคุมความรู้สึกของเขาได้นะคะ ในเมื่อเราควบคุมมันไม่ได้ ควบคุมอะไรที่มันเป็นแบบ มัน control ไม่ได้อะค่ะ บางทีเราอาจจะต้อง ปล่อยวางตรงนั้นนะคะ แล้วก็ มาโฟกัสในสิ่งที่ control ได้ก็คือความรู้สึกของเรานั่นเองเนาะ โอเค คลิปของธนูก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ